สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับอ่า อีสุเดกายางใหญ่เนาะ สายแบกสายแบก ไหวไหม โอ้โหแปดน็อตหน้าหลังครับ โอ้สบายสบายเนาะอ่ะ โอ้ชั้นล่างนี่ดินขาวโจ๊ะเลย hitachi zx สองร้อย รุ่น ห้าจี ครับ ปัจจุบันเป็น หกจี เจ็ดจี แล้ว เออ โอ้ ลมมันแรงพี่น้อง เอ้ เขาบอกชั่วโมงบินอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ใช่ไหม ทำคนขับนะพี่น้องไม่น่าจะเชื่อนะไม่อยากจะเชื่อนะ เดี๋ยวต้องเช็คหน่อยละ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูครับ อ๋อ คุณทวดพี่น้องคุณทวด เจอดำคุณทวดซามูไรครับ อ๋อ สติ๊กเกอร์ว่ากรุณาอย่าส่งเสียงดัง มันต่างกันว่าสารพระคุณพ่อแม่ หก บี บี ครับ แปดน็อตหน้าหลังเหมือนกัน ส่วนฮิตาชินั้น หก บี จี ครับ มันจะมี หก บี บี หก บี บอยครับนะ แล้วก็หก หก บี ดี หก บี หก บี เอฟ โอ้เยอะนะ ร้อยสี่ห้าร้อยหกห้า ร้อยหกสิบร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้านี่ หก บี จี ครับนะ อ่าร้อยแปดห้า หก บี จี ฝาส้มฝาดำฝาส้ม แต่ว่าถ้าเป็นรถขุดก็ อ่าเป็นปั๊มคนละอย่างกับรถ รถบรรทุกนะครับ ปั๊มกาวนา เออ เอาอีกอะ ตามไปดูไหมพี่น้อง หรือยังไง ร้อยหกสิบแปดครับสำหรับ ห้าจี เออ ไม่ต้องดันพี่น้องไม่ต้องดัน คุณทวดไม่ชอบดันครับ โอ้ช่วงล่างฟักทองนะทำเป็นเล่นไป อืม สุดอีหลีครับ ก็ มีความขลังอยู่ในตัวพี่น้องสุดโค่ยจริง ถือว่าหาดูยากครับนะคลาสสิกแล้วก็ กำลังเหลือเฟือ อ่าเดี๋ยวเขาขึ้นครับนะ อายุอานามไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเช็คให้ครับนะ อาจจะไม่ต่ำกว่าหกสิบปีมั้งครับ นี่เปลี่ยนหัวมานะ หัวผุ เอ๊ น่าจะใส่หัวร็อกนะ โอ้ โอ้มีวงกว้างหน่อย โอ้มี slow อยู่ครับนะเดี๋ยวเดี๋ยว มี slow อยู่พี่น้องนะครับมี slow อยู่แล้วก็มี power นะ มีเวอร์อยู่ครับนะ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ ทวดไปเรื่อยๆครับ ถือว่าหาดูยากนะ ท่อเนี่ย ไม่มีปลายตัดออกเลยครับมีท่อพักแล้วก็ตัดเลย แต่ที่สนามแข่งเนี่ยคุณทวดเนี่ยแรงมากครับนะ เอาไปตกแต่งโอ้รอคลาสสิกนะครับไปละ เดี๋ยวตอนขึ้น จะทำคลิปสั้นให้ดูครับอ่ะ ห้าจี ห้าจี ใส่ร็อกยางใหญ่ ร้อยเก้าห้า เออเครื่องก็นิ่มนะ นิ่งดีครับ แต่ว่าวัดรอบเครื่องเยอะหน่อย เออ ปัจจุบันรถขุดที่สีส้มนี่ก็จะมีฮิตาชิมีดูซานนะครับ เท่าที่เห็นนะ โซ่ก็ แต่ว่าสองหมื่นแปดเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อครับ อ๋อร็อกครับร็อกตั้งรับ คุณลอกอ่างเก็บน้ำไหมน้อง ห้าจี มีกล้องหลังนะครับ เอา เมื่อกี้คุณทวดออกตัวสบายครับนะ ตัวนี้ก็สบายกัน โอ้ยดินเหนียว ดีครับไม่เปียกนะอย่างนี้ก็เทไม่ติดกระบะ ข้างล่างนี่ขาวนะ ภาคเจริญกิจครับ โอ้ นี่ก็อิสุเดกะ <laughs> ยางใหญ่ดีพี่น้องไม่ติดอก โอ้ วัดรอบเครื่อง สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดพลังม้า ประกอบอินโดนีเซีย จัดเต็มปุ๊บเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นมาร์คเทนน้อง แซด เอ็กซ์ วันก่อนนี่ถ่ายคุณทวดให้ดูครับ ยู เอช ฮิตาชินี่ ยู เอช นะครับตะกุ ยู เอช แล้วก็ อี เอ็กซ์ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ ครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันครับนะ โอ้รถใหญ่ๆในเมืองยกให้เขา โซเวลเนาะปุ่มกีเซยนี่สุดยอดครับ โอ้ เออเสียงยังนิ่มอยู่นะ เท่าที่รีวิวมามีคันนี้ครับชั่วโมงเยอะนะ ชั่วโมงเยอะมากโกมิโก้นั้นหมื่นหกอันนี้สองหมื่นแปด ว้า จังเลยเอ้า ยางใหญ่พี่น้อง เออ โอ้แรงดีครับแรงดี ทะเบียนขอนแก่น ร็อกครับร็อก ร็อกยางเก้า ใส่ได้เยอะนะพี่น้องเดี๋ยวก็ใส่กี่อุ้มอยู่ สองนะสองตักแล้วนะ สามครับ โอ้ดินเหนียวเริ่มจะแข็งนะ ปุงกีน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับลูกบาศก์เมตร โอ้ชั้นล่างนี่เดี๋ยวเจาะไปอีกแล้วน้องขุดสองชั้นนะครับ เออหลอดไฟดิ หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้ใส่เพิ่มครับ โอ้ดูฮิตาชิก็ตกใจครับคันนี้ ชั่วโมงบินเยอะมาก โอ้ลืมนับพี่น้องว่ากี่ตัก เออ ฝุ่นจะเยอะหน่อย ตัวตัวหนังสือยังหายเลยน้องหลุดหาย โอ้ปั๊มยังแห้งอ่ะยังแห้งดีนะเอา หก เอส อี หนึ่งครับร้อยเก้าห้า เครื่องไทยใหญ่ นี่ก็ถือว่าจัดว่ารอคันนี้ครับ ซีรีส์ห้าร้อย แต่พลังก็ไม่รู้เท่าไหร่น่าจะ อาจจะเป็นสองหนึ่งศูนย์หรือว่าสองหกศูนย์ครับนะ แต่เขียนว่า แปด จี นี่ก็รถประกอบอ่าเป็นรถเก่านอกน้องสร้างโดย ฝีมือคนไทยครับนะ เดี๋ยวพามาดูบั้นท้ายของ ห้าจี หน่อย โอ้ ยังรออยู่นะ นี่ครับกล้องหลัง โอ้โซ่ยังโอเคอยู่ <laughs> สไตล์ฮิตาชิครับ รถขุดที่ประกอบอ่าอินโดนีเซียก็มีฮิตาชิกับซูมิโตโมครับนะ ส่วนใหญ่จะไม่ใช้ carrier ครับใช้ roller หมดเลย รองรับโซ่ข้างบนนะสองตัว แต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าประกอบไทยใช้ carrier นะครับ ส่วนใหญ่ใช้ carrier จริงๆก็ ใช้ได้หมดแล้วครับนะ โอ้ อ๋อ ไหวไหม โอ้สบายมากครับ อ่ะ นาแกมาขับวันแรกไม่วานเอ้ยวันสองวันเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ปลาเคียงนะ ไม่ใช่ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์และเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck จบด้วย Hitachi ZX สองร้อย ห้า จี ครับ หก บี บี เฮ้ย หก บี จี น้องโทษที หก บี จี หนึ่งที หนึ่งร้อยหกสิบแปดพลังม้าวัดรอบเครื่อง สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีครับ ยี่สิบตันครึ่ง ใช้ roller รออทั้งหมดนี่เจ็ดตัวครับข้างบนอีกสองกาดข้างละสาม เสริมด้วยเหล็กสองแฉกกันล้อน้ำอาเมื่อถูกใช้ไปนานๆปั๊มฮิตาชิ อ่ะ สิบสี่นาทียาวมากคลิปนี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ